มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขลาวพัฒนาหรือเลขตำลาววันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เลขลาวพัฒนาตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ ของ เอฟ ซี อุดรเพิ่นบอกว่าเขามาสองงวดแล้วอยากจะแบ่งปันนะคะ ส่วนมากเขาตรงๆนะคะ เน้นล่างกันบนนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะท่านานเพราะว่าแบตเบิดอีหลีบ่บ่ได้โทรกลับชาร์จกลับมาบ้านมาชาร์จแบตเพิ่งจะได้โทรกลับได้ยินว่ามีแนวทางเลขลาวนี่
ครับ ครับ <laughs>
จะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เขามาจักงวดแล้วค่ะ
เข้ามาสองงวดเนี่ยผมลองลองมึงมันก็ ก็เขาอยู่งวดมันยังหันได้เจ็ด ได้สามเจ็ดตัวเดียวผมหันผมก็เรียกบ่ซื้อผมให้
อืม
ในบ้านมันซื้อไหมครับ
เข้าสองงวด
ครับ
สามเจ็ด เลขแต่ละงวดนี่มีจักคู่ค่ะหลายบ่
มีเลขอยู่สี่คู่แล้วก็ เบิ้ลอยู่สองคู่ครับเป็นหกคู่ครับ
อืม ได้กลับบ่
ไอ้บริกลับครับผม
อ๋อเลขลาวตรงๆไม่ต้องกลับเขามาสองงวดงวดล่าสุดนี่เขาสามเจ็ด
ครับผม
สามเจ็ด สามเจ็ดลางเนี่ยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาบนหรือเขาล่างหลาย
บางที่มันที่เขา ส่วนมากที่เขาล่างแม่ นันทิยา
อ๋อเขาล่าง
จ้า
อาจจะเป็นคลิปสั้นๆอ้าวงวดนี้มีตัวใดแน่ค่ะ
ไอ้ สี่หนึ่งสี่สองครับ
สี่หนึ่งสี่สอง
เก้าสามเก้าสี่
เก้าสามเก้าสี่
แล้วก็เบิ้ลมีหนึ่งหนึ่งครับสองสองครับผม
หนึ่งหนึ่งสองสอง
ไป หนักไปทั้ง สี่หนึ่ง กับสี่สองครับผม
เน้นสี่หนึ่งสี่สอง
จ้ะ
ตรงตรงไม่ต้องกลับ
ครับผม
ตรงตรง เน้นล่างมันปะค่ะ
ไอ้ครับล่างครับผม
เน้นล่าง เน้นเน้นล่างกันบน
โอ้ยมันก็เขาเขาดีเขาอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยนะพี่ย่า
สูตรนี่เป็นปะค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมใส่ งวดนี้ก็เสียตัวลองมันก่อน อันขันมันเข้ากับงวดหน้าเดี๋ยวมือดีส่งให้เลขว่าเกินนี่แหละอยู่ประมาณสี่คู่นี่แหละ
อืม สรุปว่ามีสี่หนึ่งสี่สองเก้าสามเก้าสี่
ครับผม ครับ
เลขเบิ้ลก็มีหนึ่งหนึ่งสองสองเน้นสี่หนึ่งสี่สองตรงตรงๆเน้นล่างกัน
ครับผม ครับผม
ก็เน้นเน้นล่างกันบนเน้นเลยยาก
ขันบนน้ำละ
เน้นล่าง กันบน เพราะว่าส่วนมากเน้นตรงๆมันบ่ค่ะ
ครับผม
อ้าวขอบคุณหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดี
คร
แนวทางัตำเล่าวนะคะ
บสวัสดีครับ
ค่ะผมพี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ เอฟ ซี อุดรนะคะบ่รู้ว่านนทิยาลงถูกลงผิดบ่ได้ลงเป็นปีแล้วนะคะคลิปเพิ่นเพิ่นเคยเดินทางมาหาปูขาวอยู่นี่นะคะนนทิยาก็จำได้นะคะเพิ่นก็อยากให้เป็นแนวทางให้ตำเล่าวเพิ่นบอกว่าเขามาสองงวดซ้อนนะคะงวดนี้แนวทางของ เอฟ ซี อุดรเลขเล่าว พัฒนาตอนสองทุ่มครึ่งเวลา สองทุ่มครึ่งวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเพิ่นให้สี่หนึ่งสี่สองเก้าสามเก้าสี่เลขเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองสองเน้นที่สี่หนึ่งกับสี่สองเน้น เน้นตัวตรงนะคะ เน้นตรงตรงเน้นล่างกันบนนะคะนนทิยาค่ะขออวยพรให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของ เอฟ ซี อุดรเลขลาวนะคะ